เนี่ย เมื่อวานน้องเนไปขี่รถเที่ยวแล้วก็เก็บผักกูดมาด้วยเนี่ยจะเป็นผักกูดธรรมชาติเลยนะคะ ผักกูดงามมากๆเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมก็คือยอดคือแบบอวบๆน่ากินมากๆเลยในประเทศไทยยังปลูกไม่ได้แบบนี้เลยนะคะเพราะว่ามันมี เกี่ยวกับสภาพอากาศดินอะไรพวกนี้ค่ะในประเทศไทยช่วงนี้อากาศมันร้อนมากๆแล้วก็ดินก็อาจจะไม่เหมือนตรงชายแดน ยอดงามมาก คือแบบเนี่ยประเทศไทยนะ ตามตามร้านอาหารต่างๆนะคือเขาชอบแบบนี้เนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยยอดม้วนๆอย่างเงี้ย คือแบบ เนี่ย คือร้านอาหารชอบมากเนี่ยแบบเนี้ยค่ะเห็นไหม ประเทศไทยยังปลูกไม่ได้เท่านี้เลยนะจะบอกให้ อันนี้ประเทศไทยถึงปลูกใส่ปุ๋ยใส่ดูแลอย่างดีคือยังไม่ได้เท่านี้นะคะ อันนี้คือธรรมชาติของธรรมชาติเลยเนี่ย ไปเที่ยวเมื่อวานน้องเนยเก็บมา แล้วบังเอิญลูกค้าเขาอยากจะกินนะคะก็เลยจะส่งไปให้ลูกค้าที่บ้านโป่งด้วยเนี่ย เดี๋ยวน้องเนยจะมาชั่งกิโลก่อนนะ เนี่ย แค่สองกรัมนี้นะคะได้โลกว่าแล้วค่ะคือแบบยอดยอดใหญ่ ยอดใหญ่น้ำหนักดีมากๆเลยค่ะ อันนี้สองโลแล้วนะ สามโล เนี่ยสี่โลครึ่ง อันนี้ห้าโลหนึ่งขีด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำเนี่ยน้องเนยจะเก็บไว้ผัดน้ำมันหอยกินค่ะเนี่ยกำเนี้ย อันนี้เดี๋ยวเราจะแพ็ค เดี๋ยวเราจะห่อ ห่อใส่ถุง เราจะใช้เราอ่ะจะใช้ใบตองรองรองไว้ก่อนนะคะเพราะว่ากันผักกูดช้ำแล้วก็ จะได้เก็บรักษาความเย็นด้วยเพราะว่าผักกูดนี้เป็นผักที่บอบบางมากๆเลยค่ะถ้าเกิดว่า เราดูแลไม่ดีเก็บไม่ดีนะจะทำให้ผักกูดอะดำ พอมันดำแล้วมันก็จะไม่น่ากินเนี่ยมันมีเนี่ยน้องเนยมีตัวอย่างแบบที่มันช้ำแล้วมันดำอะนะมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วยอดนี้ยาวจัง ยอดนี้ยาวมากๆเลยค่ะพี่ดูเนี่ยเห็นไหมมันยาวเกินอ่ะ เราต้องหักออก นี่ แบบนี้ แบบนี้ค่ะเนี่ยคือมันช้ำพอช้ำแล้วมันดำเนี่ย พอมันดำแล้วมันก็ไม่น่ากินค่ะเนี่ย กับเนี่ยเดี๋ยวน้องเรียนจะเก็บไว้ผัดน้ำมันหอยกิน แล้วก็ผักกูดนะมันเป็นผักที่ปลอดสารนะคะเพราะว่า บางพื้นที่ที่มีสารเคมี มันจะไม่ขึ้นเลยค่ะ ถ้าเกิดคนที่เอาไปปลูกนะถ้าเกิดใกล้ๆแหล่งแหล่งที่ปลูกอะมันมีพวกสารเคมีอะมันจะไม่มีผักกูดขึ้นเลยค่ะผักกูดไม่ขึ้น ฮะ
วันนั้นนะหนูครับหนูเอาไปแก้ฝีมือหนูก็กินไม่มีไฟด้วย แล้วหนูไปโดนมัน
ช็อตช็อตปะ
แก ไม่สอด
เหรอ
เนี่ยโดนตรงเนี้ยพี่ ก็เจ็บละหนูก็วิ่งออกมา
ไฟมันช็อตนะมันไอ้นี่อยู่อยู่ เนี่ยเห็นไหมคือยอดน่ากินมาก นี่ได้แล้วเดี๋ยวเราจะส่งรถตู้ไปค่ะ ให้ลูกค้ามันนัดรับที่ท่ารถ กำนี้จะช้ำนิดนึงนะคะเนี่ยถ้ามันช้ำจะเป็นใบดำๆแบบนี้ค่ะเนี่ยกำนี้เดี๋ยวน้องเลจะไปผัดน้ำมันหอยกินกัน ยอดสวยมากๆอร่อยยอดแบบนี้คืออร่อยเลยค่ะ